เป็นยุคห่มสบายนุ่งโจงกระเบนเป็นยุคเก่าซึ่งละครในยุคนี้ส่วนมากจะแบบว่าเป็นชีวิตดราม่ารันทดลูกทาสหรืออะไรที่แบบ
ค่ะ อืม โศกเศร้าเข้าน้ำตานองท่วมจอ
โศกเศร้าอ่าใช่แต่เรื่องนี้เปล่าเลยมันเหมือน romantic comedy เป็นสองคู่ที่ผิดฝาผิดตัวกันเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ <laughs> น่ารัก ค่ะ
ก็ก็คือจริงๆเรื่องรักๆกุ๊กกิ๊กเนี่ยมันก็เป็นแนวของบริษัทอยู่แล้วนี่เราก็นึกถึงว่าเออโดยแนวของเราแต่ว่า องค์ประกอบทุกอย่างเป็นเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราไม่เคยทำเลยรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วเรื่องภายในก็แบบว่านอกจากการผิดฝาผิดตัวแล้วเนี่ยรายละเอียดการลุ้นน่าติดตามของแต่ละตอนเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเยอะมากเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็รู้สึกว่าน่าสนใจน่าสนุก
ค่ะ ค่ะ เป็นละครพีเรียดที่กุ๊กกิ๊กมี comedy น่ารักแต่ก็อาจจะมีฉากดราม่า
ใช่ค่ะ
scene
ค่ะ
รักเศร้าน้ำตาอะไรอย่างนี้บ้างใช่ไหมมีครบรสเลยทีเดียว
มีครบรถ
ตอนอยู่เชียงน้อยคือไม่รู้จักอะไรเลยทำอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ยอาบน้ำยังมีคนอาบให้ประมาณ สี่ห้าคนอะไรเงี้ยกว่าจะอาบน้ำที
โอ้อาบน้ำไม่เป็นอะไรอย่างนั้น
อะไรแบบนี้แล้วก็ไม่รู้จักอะไรเลยอะไรเงี้ยแล้วก็จนแบบว่าพอเราตัดสินใจที่จะออกมาตามหาเจ้าพี่รัชทายาทอะไรเงี้ยก็ถูกทัดทานก็เลยต้องแบบเหมือนขู่เขาอะเหมือนในความเป็นเจ้าหญิงก็จะมีความเด็ดเดี่ยวในความเป็นแบบขัตติยนารีอะไรอย่างนี้นิดนึง
คำ ขัตติยนารีเด็ดเดี่ยวเข้มแข็งในตัวเอง
อะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยก็จนหนีมาที่
ค่ะ
สยามโดยมีแบบแค่องครักษ์แล้วก็แบบเหมือนนางสนมตามมาแค่นั้นสองคน
อ๋อมีแค่สองสามคนแค่นั้นเองเด็ดเดี่ยวหนีมาคนเดียวเลยโอ้โหสุดยอดมากๆ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วพอหนีมาสยามก็ถูก สลับตัวกับนางทาสวาดอีกโดนเข้าไปขายอยู่ในโรงโสเภณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอ้โหตายชีวิตเจ้าหญิงฉันผกผันเหลือเกิน
ผกผันมากอะไรเงี้ยอืม
ผกผันมากๆเลยดูเป็น character ที่เรียกได้ว่าต้องมีการพลิกบทบาทเยอะมาก
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนเขาจะค่อยๆโตขึ้นน่ะจากที่แบบว่าเหมือนอ่อนต่อโลกมากอะไรเงี้ยจนค่อยๆเหมือนเรียนรู้เรียนรู้ที่จะแบบต่อสู้ชีวิตแล้วก็เหมือนเข้าใจชีวิตจริงๆว่าชีวิตที่แบบเป็นคนทั่วไปที่เขาใช้ชีวิตกันมันลำบากแค่ไหนอะไรเงี้ยก็ต้องเรียนรู้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ไอ้พวกทหารเลวเรียกเก็บภาษีเข้าพกเข้าห่อตนเอง จับพวกมันให้หมด
คือจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือ เจ้าหญิงเอยาวดีใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นคนที่คอยเหลือคอยช่วยเหลือทาสคนอื่นด้วยพบรักกันครั้งแรกเนี่ยไปเจอกันที่ที่น้ำตกใช่ไหมฮะเราก็นึกว่าเขาเป็นเขามาแบบเป็นเป็นชาวบ้านเราก็นึกว่าเออเป็นนางไม้อะไรเป็นนางไม้เล่นน้ำอยู่เราไปแอบดู
ค่ะ อุ้ยเป็นนางไม้พอทีพอสวยไปแอบดูเขาอาบน้ำอีกตายละเป็นหม่อมเจ้าที่แบบว่าแอบร้ายนะเนี่ย
แอบดูแอบดูแอบดู ไล่ไล่คนอื่น ไล่คนอื่นไปไปแอบดูเองอะไรฮะ
อุ้ยตายแล้วนิสัยไม่ดี อ๋อไล่ไปแล้วไปแอบดูเขาอาบน้ำแล้วก็หลงรักเขาเลยเขาเลยการร่วมงานกับคุณเชอรี่ล่ะคะแบบว่าพอได้มาร่วมงานกันแล้วในละครแนวนี้เนี่ยมีเขินอายอะไรกันบ้างไหมเอ่ย
ครับ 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 ไม่ไม่ค่อยเขินแล้วเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ร่วมงานกันเป็นเรื่องที่สามก็คุ้นกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็
ค่ะ
เชอรี่เป็นนักแสดงที่ที่เต็มที่เวลาเขาเล่นเนี่ยเขาก็คือเต็มที่อยู่แล้วจะไม่มีไม่มีอายไม่มีอะไรก็เพราะว่าเป็นนักแสดงก็ต้องแสดงให้เต็มที่อยู่แล้ว เจ้าไม่เห็นความดี แล้วข้าทำความดีต่อไปทำไม เจ้าอยากให้ชายคนนั้น ทำเช่นนี้กับเจ้าใช่ไหม
อย่านะปล่อยข้านะไอ้คนสกปรก
ใครๆก็พูดว่าเจ้าเป็นนางโลมท่านดาบแต่ข้าไม่เคยแตะต้องเจ้าเลย เห็นทีครั้งนี้ ข้าคงทำเฉยไม่ได้เสียแล้ว ร้องเบาไปต้องอีกข้างหนึ่ง
ไอ้คนชั่ว ท่านมีพระคู่มั่นอยู่แล้วทำเช่นนี้กับหญิงอื่นมากี่ครั้งแล้วบอกมานะ
นี่เจ้ารู้ได้ไงว่าข้ามีพระคู่มั่น
ชอบในความเป็นขัตติยนารีอะค่ะที่แบบมีความอ่อนโยนเข้มแข็งแล้วเป็นคนจิตใจดีแบบมากอะคือทำไมเป็นคนดีขนาดนี้แล้วก็แบบอดทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม ค่ะ นางเอกนางเอก
โอ้เป็นแบบว่าอดทนแต่แต่คือก็มีความเฉลียวฉลาดอะในความที่ค่ะที่เขาอาจจะแบบผ่านโลกมาแบบไม่ได้เยอะหรืออะไรแต่เขาก็
ค่ะ
ก็ก็เรียนรู้ที่จะเอาตัวรอดแล้วก็แบบเหมือนอดทนในในความอดทนนั้นก็จะแบบใช้สติปัญญาไปด้วยไม่ได้แบบว่าถูกข่ม
ค่ะ
กดขี่อย่างเดียวอะไรเงี้ย
หญิงให้ขาว
ให้ข้าทำไม
หญิงคงอยู่ที่นี่อีกไม่นานเดี๋ยวก็มีคนมารับหญิง
โธ่อีเจ้าหญิง อาการกำเริบอีกแล้ว อ่ะถามจริง เอ็งเป็นเจ้าหญิงเนี่ยมาจากที่ไหนวะ
เจ้าหญิงแห่งเชียงน้อย
โอ้ เชียงน้อย นี่ พี่บางก็มาจากเชียงน้อยเหมือนกันนะ
จริงหรือ
จะเป็นคนสยามหรือคนเชียงน้อยมันก็ท่าเดียวกันละวะข้าไม่สนหรอก
อืม งั้นข้าถามต่อนะ เจ้าหญิงมาที่เมืองสยามมาทำอะไรหรือเพคะ
หญิงมาตามหาเจ้าชายรัชทายาทที่พลัดหลงมาในเมืองสยามตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์กลับไปปกครองเชียงน้อยของเรา
จะรู้เรื่องนี้ได้เหรอ
ใช่ เหมือนที่เจ้ารู้ แปลกใจแล้วสิเพราะถ้าหญิงเป็นบ้าหญิงไม่สมควรรู้ใช่หรือไม่
ก็ถือว่ายากครับยากยากมากเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยคือคิวแรกๆเนี่ยเรายังเรายังไม่คุ้นใช่ไหมยังไม่เคยยังจับ
ค่ะ
character ไม่ได้แล้วก็ภาษาพูดก็เป็นภาษาโบราณค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
คิวหนึ่งคิวสองเนี่ยจะจะยากสุด
ที่อย่างนี้ก่อนเริ่มถ่ายทำมีการได้เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
จะไปดูเรื่องของการเพราะต้องมีฟันดาบใช่ไหมครับก็ต้องไป
อ๋อมีต้องมี action ด้วยค่ะ
ใช่ ครับแล้วก็มีขี่ม้า
อืม
ฮะก็ต้องไปไปไปซ้อมพวกนี้ก่อน
มีการซ้อมก่อนต้องมีขี่ม้ากับคุณเชอรี่ด้วยในเรื่องพาหนีกันตามกันไปอะไรอย่างนั้นเป็นยังไงบ้างคะต้องไปบู๊คู่กัน
ครับ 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 ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ก็
โหดไหม
มันโหดไหมฮะก็ก็นิดหน่อยฮะแต่จริงๆจะเป็นปัญหาเรื่องเรื่องของม้ามากกว่าพอเวลาอยู่ใกล้กันแล้วเนี่ยเขาเขาไม่ฟังคำสั่งตามที่เราเราสั่ง
โอ้แล้วเราต้องควบคุมม้าให้ได้แล้วต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้ด้วย
ใช่ ครับ ครับ
ด้วยความที่เราร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วมันก็เลยทำให้แบบค่อนข้างชินแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้จังหวะในการพูดว่าเออเขาจะส่งมาตอนไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าในเรื่องนี้คือบุคลิกพี่สมาร์ทเขาก็จะแบบเปลี่ยนไปแบบเป็นท่านดาบแสนเท่อะไรเงี้ย
ค่ะ ครับอือหือ
ผู้ปากแข็งและเอาแต่ใจอะไรเงี้ยคือก็จะมีความน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็
อุ้ย ค่ะ
พอเข้าฉากด้วยกันเนี่ย เขาก็จะแบบเหมือนหัวเสียมาตลอดเลยเพราะว่าเหมือนรักเราแต่ว่าด้วยความที่เขาคิดว่าเราเป็นโสเภณีอะไรเงี้ยเป็นซึ่งแบบเราก็จะแบบเอ็นดูอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเป็น โอ้โถ เรียกได้ว่าพี่สมาต้องเก็บกดทั้งเรื่องเลยอะไรอย่างนั้น
ประมาณนั้นสำหรับละครเรื่องนี้ก็คืออยากให้ดูเพราะว่ามันเป็นละครที่ น่ารักมากอะ <laughs> คือ
อื มน่ารัก
คือคือมันมีความทั้งน่ารักในในระหว่างความสัมพันธ์ของตัวละครไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือว่ากับกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของ เอ่อการ ทำหน้าที่เพื่อบ้านเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยื
อ มค่ะ
เออมันเป็นเรื่องที่แบบว่าบางทีดูหรือเล่นเองบางทีเราก็ยังรู้สึกขนลุกเลยอะ
สมิงสินทู เจ้าอย่าได้หวังจะขึ้นครองบัลลังก์เมืองเชียงน้อย เพราะข้าจะสถาปนาตันลวินลูกของข้า ให้สืบทอดราชบัลลังก์ไม่ใช่เจ้า
เจ้าชายตันลวินเหรอ ถูกพี่เลี้ยงพาหายไปตั้งแต่ยังเป็นทารก ป่านนี้จะมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ไม่รู้
เป็นไปไม่ได้ ตันลวินลูกชายของข้ายังมีชีวิตอยู่
เจ็บยังไง ก็ทน เพราะว่ามันรัก ทำไมเป็นอย่างนี้ผิดก็ทำก็ยอมไม่